สวัสดีครับ ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะว่าวิธีการลง Linux เนี่ยมันทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครเป็นแล้ว หรือว่ายังอยากจะรู้ก่อนว่า MetaTrader ใน Linux เนี่ยเขาใช้กันยังไงนะครับ บอกเลยนะครับว่า <laughs> คุณไปซื้อ Windows หรือว่า <laughs> ซื้อ Mac ใช้อะไรเงี้ย work กว่านะ แต่ว่าบน Mac เนี่ย ถ้าเครื่องสเปคพอๆกันผมว่าบน Linux เร็วกว่านะครับ วิธีการใช้งานของมันนะครับ ไม่พูดถึงวิธีลงนะครับ ผมกดผิดหรือกด โอ บี เอส โอ บี เอส นี่ก็ใช้ไม่ได้นะบน Linux เพราะว่าเครื่องนี้มันช้าไปนะ แต่ก็ลงไว้เฉยๆ วิธีการใช้ Linux เอ้ยไม่ใช่ใช้ MetaTrader บน Linux นะครับ พอเราลงเสร็จแล้วนะครับ วิธีเดียวที่จะใช้ได้ก็คือต้องมากดที่ Play on Linux นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วเรียก Linux เอ้ยเรียก MetaTrader จากตัว Play on Linux นะครับ ตรงนี้ผมจะบอกก่อนนะครับว่า ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ติดยังวะติดแล้ว โอเค ตรงนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าปกติแล้วมันจะไม่มี พอเราลงเสร็จนะ มันจะไม่มีไอคอนขึ้นมาอย่างนี้นะ เราต้องเข้าไปที่ config นะครับ แล้วก็เลือก MetaTrader สี่ นะครับ แล้วก็เลือก make new shortcut for this virtual drive นะครับ มันถึงจะมี shortcut แบบเมื่อตะกี้มาให้นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ต้องมาทำตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็เวลาเราเรียก เราต้องเรียกจาก Play on Linux อย่างเดียวเลยนะครับ เรียกโปรแกรม วิธีการใช้งานก็มันมีข้อจำกัดของมันอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือเราไม่สามารถล็อกอิน เอ็ม คิว แอล ได้นะครับ อพอล็อกอิน เอ็ม คิว แอล ไม่ได้เนี่ย เราก็จะไม่สามารถใช้พวกอะไรจาก Market ได้เลยนะครับ Market มันก็คือพวก อี เอ พวกสคริปต์อะไรพวกนี้นะครับ ที่มันอยู่ในตลาดเนี่ย เราเราเข้าพอเราล็อกอินไม่ได้เนี่ยอ่ามันล็อกอินไม่ได้นะ เราก็ใช้พวก อี เอ หรือว่าสคริปต์จากตลาด Market เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ แล้วข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีบั๊กบ้างเล็กน้อยนะครับ อย่างนี้เป็นเห็นเห็นที่ไอคอนไหมเนี่ยมันเป็นบั๊กเห็นนะมีบั๊กเล็กๆน้อยๆเนาะธรรมดาหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้ แล้วก็ full screen ของมันเนี่ย มันไม่ full screen จริงๆนะครับ มันจะมี taskbar ข้างบนนี้เห็นนะ แล้วก็จะมีแถบชื่ออันใหญ่เบิ่มเนี่ย ไม่รู้ทำมาทำไม ก็แต่ก็ใช้งานได้ครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเหมือนกับ MetaTrader บน Windows ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปสเปคใกล้เคียงกับ Mac นี่แม่งเร็วกว่า เออ อันนี้เป็น ไอ ห้า เลยนะ ผมเครื่อง Mac ผม ไอ เจ็ด <laughs> แล้วซื้อซื้อในช่วงปีเดียวกันห่างกันไม่ถึงปีอะ แบบเร็วกว่ากันเยอะเลยตอบสนองกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เนี่ย นี่ก็เป็น อ่า เอามาให้ดูแล้วกันว่ามันมันใช้ได้นะ แล้วก็ อย่างที่บอกไปก็คือ ไม่สามารถล็อกอิน เอ็ม คิว แอล ได้ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือลงได้เฉพาะ MetaTrader ห้า เท่านั้นนะครับ สี่ ลงไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ครับ จะมีบอกไว้ว่าทำไม ถึงลง MetaTrader สี่ ไม่ได้นะครับ ผมพยายามแล้วนะ อืม เพราะงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ใช้ได้แน่นอน เออ แล้วจำไม่ได้แล้วมีอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ช่างมันเถอะ ถ้าใช้งานปกติผมว่า เท่าที่ผมทดสอบดูใช้ได้หมดนะครับ อืม โอเค ไม่มีอะไรแล้วจ้า วันนี้ก็มาแนะนำแต่เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ